นี่คือ Spotlight Tech ตัวอีเวนต์ล่าสุดของ TDS ได้จากการผ่านอีเวนต์ The Final Act ในโหมดยาก หรือซื้อด้วย Robux ในราคา 579 โดยตัวนี้จะเป็นสาย support ยิง Spotlight ออกมาทำ damage เผากระจาย หรือ Pyromancer แต่ดีกว่านั่นเอง ค่าวางจะอยู่ที่ 3,225 เหรียญ มันเลยเป็นตัวที่เหมาะสำหรับช่วงกลางเกมครับ วางได้ตัวเดียว และวางได้บนพื้นที่สูงเท่านั้นเหมือนกับ Ranger และ Mortar ในเลเวลที่ 1 Spotlight จะยิงกว้างขึ้นสร้าง damage เผา เลเวลที่ 2 สามารถทำให้ tower อื่นๆ มองตัวล่องหนได้ ถ้าตัวล่องหนอยู่ในระยะของ Spotlight Tech เลเวลที่ 3 เพิ่ม damage เผา และทำให้เผาได้นานขึ้น และในเลเวลสุดท้ายครับ แน่นอนว่า damage จะแรงขึ้น แต่ที่เพิ่มเข้ามาคือหลอด damage ครับ ซึ่งถ้า Spotlight Tech ทำ damage ครบ 1,800 มันจะสามารถทำให้ศัตรูมึนงงเดินกลับหลังได้ครับ คล้ายๆกับระเบิดม่วงของ Jester โดยสรุปแล้วตัว Spotlight Tech ควรมีไว้อย่างยิ่งครับ มันคืออีกขั้นหนึ่งของ Pyromancer เลยก็ว่าได้ มันยิงแรงกว่า เผาโหดกว่า และระยะก็ไกลกว่ามากๆ stun ได้อีกต่างหาก ใครยังไม่มีขอแนะนำเลยว่าควรมีติดตัวไว้ห้ามพลาดนะครับ